สวัสดีค่ะ จากร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์นะคะ วันนี้ร้านเรามีรถไถ Kubota B2140S มานำเสนอนะคะ มาพร้อมคอกกันอ้อยและโรตารี่จอบหมุนนะคะ ดูสภาพรถกันได้เลยนะคะ สภาพสวยค่ะ พร้อมใช้งานเลยค่ะลูกค้าค่ะ นี่ดูสภาพรถนะคะ ด้านหน้าค่ะ ส่วนชั่วโมงการใช้งานนั้นแค่ 830 กว่าชั่วโมงค่ะ
ให้ช่างลองเครื่องให้ฟังกันนะคะ ไปเลยค่ะ